มาต่อกันนะฮะกรณีของน้องนิจรีย์เป็นเอกชนะศักดิ์หรือน้องธันอายุ 14 ปี เป็นนักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังซึ่งเดินทางไปเรียนภาษาอังกฤษในสิงคโปร์ ได้3 สัปดาห์แล้วก็ถูกรถไฟฟ้าในสิงคโปร์ชนได้รับบาดเจ็บ เธอต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในสิงคโปร์ เหตุเกิดเนี่ยวันเสาร์ที่3 เมษายนที่ผ่านมาระหว่างรอรถไฟที่สถานีอั้งมอเกี้ยว ตอนแรกเป็นข่าวว่าเธอหน้ามืดเป็นลมแล้วหล่นลงไปบนรางช่วงที่รถไฟวิ่งเข้าสู่สถานี จนเกิดเหตุสลด แต่พ่อของน้องเขาเนี่ยนะฮะคุณกิตธเนศเป็นเอกชนะศักดิ์ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริง ข้อมูลที่ปรากฏออกมาน่าจะเป็นข่าวของ Straits Times ของสิงคโปร์ก็คือสื่อหนังสือพิมพ์ในสิงคโปร์ ตอนนี้เครียดกับข่าวที่คลาดเคลื่อน ประเด็นเรื่องน้องเป็นลมจนพลัดตกลงไปในรางรถไฟฟ้าเพราะถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ว่านี้เนี่ย มันจะมีผลต่อคดีและครอบครัวในหลายด้าน คุณพ่อยืนยันว่าน้องธันมีสติรับรู้ตลอดเวลา วันเกิดเหตุน้องธันยืนอยู่หลังเส้นเหลืองซึ่งตอนแรกมีคนยืนอยู่ด้วยกัน2 คน สักพัก มีอีก 20-30 คน น้องธันยืนยันว่าไม่ได้เป็นลมไม่ได้หน้ามืดแต่อยู่ดีๆเหมือนมีแรงฉุดทำให้น้องธันตกลงไปในรางรถ ตอนนั้นเธอบอกว่ารู้สึกร้อนที่หน้าผากมีเลือดออกมีรอยไหม้ที่ใบหน้า แล้วตอนนั้นเธอก็มองเห็นขาด้านซ้ายถูกทับตั้งแต่บริเวณใต้หัวเข่ากระดูกเนี่ยแหลกละเอียด ขาด้านขวามีล้อรถไฟฟ้าทับบริเวณสะบ้าหัวเข่า น้องเล่าให้คุณพ่อฟังว่าพยายามจะดึงขาทั้งสองออกของข้างออกจากทางรถไฟ ตะเกียกตะกายร้องขอความช่วยเหลือจากคนบริเวณนั้น เธอร้องว่า help me help me
อืม
นะฮะ นี่เป็นคำบอกเล่าของน้องธันซึ่งยืนยันว่า ไม่ได้หน้ามืด
ค่ะ
ไม่ได้เป็นลม เหมือนมีแรงดูดอะไรบางอย่าง ดูดตกลงไปทั้งที่ยืนอยู่ในจุดที่เป็นเส้นที่กำหนดเอาไว้
ค่ะ
คุณพ่อของน้องธันบอกนะฮะว่าความรู้สึกของน้องตอนนี้ก็คือมีคนมาช่วยช้า
ก็เลยหยิบโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยแหละค่ะโทรไปหาครอบครัวอุปถัมภ์ที่อยู่ที่สิงคโปร์สักพักก็มีคนมาช่วยแต่ว่าน้องธันเนี่ยบอกนะคะว่ารู้สึกตัวตลอดจนถูกส่งตัวถึงมือคุณหมอเนี่ยหมอยังถามเลยว่าต้องตัดขาแล้วนะน้องธันก็พยักหน้าแล้วถูกฉีดยาสลบก็ค่อยหมดสติไปตอนนั้นนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วใจสู้ วันนี้นะฮะจะผ่าตัดศัลยกรรมก่อนจะคำขาเทียมในวันจันทร์ก็คือวันนี้แหละฮะท่านผู้ชมฮะคุณพ่อเดินทางออกไปแล้วนะฮะเพื่อไปเป็นกำลังใจ น้องธันก็อยากจะคุยกับเราด้วยนะฮะ ถ้ามีความเป็นไปได้ก็จะได้ติดต่อพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชมฮะ เอาละครับพักกันตรงนี้อีกทีครับเดี๋ยวกลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ